เหรอคะ
นะ
อ้าวตรงมากเลยเหรอคะ
เอาหลอดสัมภาษณ์มามาเล่า มาถามก่อนนะมามามาเลยคู่ทั้งคู่เลย
ฮะ ทั้งคู่เลยครับ
อ่าทั้งคู่ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าอ่านั่งนั่งนั่งทั้งคู่
ไม่รู้แต่ฟัง
ฝึกฝึกฝึก
ถ่ายถ่ายดูเฉยๆครับ
อ่าโอเค
ค่ะจากโครงงานนะคะก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับการที่สภานักเรียนได้จัดการอบรมนะคะ แล้วก็ ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ แล้วก็ ตั้งโครงงานนะคะ ขยะปันน้ำใจสานสายใยพี่น้องก็จะมีกิจกรรมอยู่ภายในโครงงานนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมพาสปอร์ตขยะ กิจกรรมพี่รหัสน้องรหัส กิจกรรมเปิดหมวก กิจกรรมแบ่งปันน้ำใจค่ะ แล้วก็จะถามคุณครูว่า ขยะปันน้ำใจอะค่ะมีมีผลดีอย่างไรคะกับนักเรียนค่ะ สามารถ แก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนได้น้อยได้มากน้อยเพียงใด
แบ่งปันน้ำใจ
ค่ะ
ขยะก่อน
ค่ะพูดถึงขยะ
<coughs> ตัวขยะที่เห็นตอนเย็นที่เราดำเนินการอยู่ก็ เป็นกิจกรรมซึ่งครูก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำมา มาก่อน ก็ถือว่าเป็นการ กิจกรรมหนึ่งซึ่งซึ่งดี เราซึ่งดีซึ่งพวกเราชาวฟ้าขาวทุกคนชาว Non Sungศรีธานีนักเรียนเนี่ยก็ ตอนเย็นก็ได้มีกิจกรรม หาขยะซึ่งบางคน ที่อาจจะ ไม่รักสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะน้องใหม่ๆมหนึ่งเนี่ย หรือนักเรียนบางคนซึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจมากนักก็ คนที่ใส่ใจหรือคนที่ไม่ใส่ใจก็ต้องไปเก็บ ในทั้งโรงเรียนมาเพื่อเอามาทิ้งเป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำลายให้เทศบาลทำลายส่วนหนึ่งก็นำไปเป็นหารายได้เพิ่มเติมเช่นพวกขวดพลาสติก ทำนองนี้เป็นต้นครับดีดีมากครับ
ค่ะแล้วก็ กิจกรรมนะคะพี่รหัสน้องรหัสค่ะส่งผลดียังไงกับนักเรียน
เอ่อที่จากเห็นที่เราทำ จากที่เห็นอยู่เป็นการเริ่มต้น ก็ตั้งแต่ครูมาอยู่สิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ยก็ เพิ่งเห็นว่าเราเริ่มต้นทำแล้วก็มีการ จับคู่พี่รหัสน้องรหัส
ค่ะ
ก็ เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งทำให้นักเรียน ปลูกฝังความ รัก ในสถาบันโรงเรียนสูงโดยการผูกสายใยระหว่าง พี่กับน้อง
ค่ะ
ความหมายน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ทำให้ เกิดการรักประสานกลมเกลียวกัน จากจุดสองคนสามคนสี่คนก็ สอง สี่ หก แปดก็จะเป็นทั้งโรงเรียนก็ก็ดีถือว่าเป็นการที่ที่ดีครับแต่อยากจะ เห็นกิจกรรมขับเคลื่อน ให้มีอะไรต่อยอดเสริมมากขึ้นอีกครับ
ค่ะแล้วในส่วนของกิจกรรมเปิดหมวกและแบ่งปันน้ำใจ
กิจกรรมเปิดหมวก ที่เห็นพวกเราเตรียมเปิดหมวกเพื่อนำนำผลรายได้ไปสู่กิจกรรมแบ่งปันน้ำใจที่โรงเรียนประถมเนาะ
ค่ะ
ก็ ก็เป็นก้าวหนึ่งซึ่งพวกเราปีนี้เป็นปีแรก ซึ่งเราทำกิจกรรมแบ่งปันน้ำใจมามาทุกปี เจ็ดประมาณ ที่ครูมาเห็นอยู่ประมาณสิบประมาณแปดปีแล้ว ทีนี้เราก็ ปกติที่ผ่านมาเราก็หารายได้โดยการบริจาคขอบริจาคครูเพื่อนๆหรือผู้มีจิตศรัทธา ตามห้างร้าน แต่ปีนี้เรา ลงทุนลงแรงโดยการไปตามตลาดนัด ไปรับบริจาคอาจจะมีกิจกรรมร้องรำทำเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดีมากเป็นการกล้าแสดงออกทำให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำแล้วก็ การกล้าแสดงออกแบบนี้เอาไปใช้ในอาชีพได้ ได้ดีทีเดียว เพราะว่าเป็นการปลูกฝัง การทำในสิ่งซึ่งกิจกรรมซึ่งดีๆ แล้วก็ โดยเฉพาะปลูกฝังตัวกรรมการนักเรียนนักเรียน ซึ่งทำกิจกรรมตัวนี้ทำให้กล้าคิดกล้าทำแล้วก็จะนำผลมาสู่ทั้งตัวเอง แล้วก็ สู่ทั้งนักเรียนประถมสู่ทั้งโรงเรียนนะครับ ดีมาก
ค่ะแล้วสรุปคือโครงงานขยะปันน้ำใจนะคะก็ส่งผลดีต่อนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะและนี่ก็คือความรู้สึกของคุณครู รองฝ่ายวิชาการนะคะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มเลย
เอาใหม่ต่อ
ผ่านผ่าน
เฮ้ เอาแบบนี้เลยเหรอ
กี่คนที่ไปสัมภาษณ์ครบยัง